สวัสดีค่ะ วันนี้มงคลถาวรกิจขอนำเสนอ พัดลมอุตสาหกรรมใบแดง รุ่น เอส ศูนย์ สาม ศูนย์ ดับเบิลยู วัน ทดสายพาน ขนาดพัดลมตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ใบ สามสิบ โค้ง สามสิบสี่ นิ้ว วัสดุทำมาจากเหล็กคุณภาพสูง เคลือบสีฝุ่นคุณภาพดี ป้องกันการเกิดสนิม นอกจากนี้พัดลมของเรายังได้รับมอกตามมาตรฐาน พัดลม เอส ศูนย์ สาม ศูนย์ ดับเบิลยู วัน ตัวนี้ มีความกว้างอยู่ที่ เก้าสิบหก เซนติเมตร และความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรค่ะ มีที่ปรับองศาสองข้าง คือทั้งซ้าย และขวา พร้อมสายไฟ และเบรกเกอร์พร้อมใช้งาน ตัวล้อสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ ล็อกได้ทั้งสี่มุม เป็น พี ยู อย่างดี ไม่ลอก ไม่กร่อน ไม่แตกง่าย พัดลมรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้มีความแข็งแรง ทนทาน มีประสิทธิภาพในการใช้งานสูง เหมาะสำหรับการนำใช้ในพื้นที่ขนาดใหญ่ และสถานที่ที่ต้องการการระบายอากาศอย่างมีประสิทธิภาพ งั้นเรามาดูประสิทธิภาพการทำงานของรุ่น เอส ศูนย์ สาม ศูนย์ ดับเบิลยู วัน กันเลยค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ